สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ
เรานี่นาแล้วเราดัง
อันเพิ่นเว้านั่นเลยเนี่ยค่ะ เพิ่นเว้านั่นเลยเนี่ย
มีทันได้ว่าเขาอยู่
ยังมีทันได้ว่าเผยอยู่บ่
มันไม่ได้เดี๋ยว
มันมีแต่หม่องจอดนี่นะ
อันนี้รถอันกู้ภัยบ่คะ
ต้องเข้าไปวัดผู้บอกเพิ่นแหละ อาจารย์เราทำเหมือนทางนั้นละมันเข้าไปฝันกันเลย เจ้ารถระยะไปนี้ก่อน เปลี่ยนเราก็อยู่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรา
มันไกลเนาะเพิ่นเดี๋ยว ย่าง
เราก็ละมีไปไกลดอกเนาะเราก็ละหาแถวลอกคือๆนี่ละ
หากก่อนนะคะพระอาจารย์ว่าเที่ยวก่อนก็ตาเปลี่ยนจับมาส่ง
เรามีกาเฮา มีกาเฮาวัด
เราว่าตาเปลี่ยนจับมาส่งเที่ยวก่อนก็เราว่า
เออแม่นอยู่คืนนึงก่อนน่ะ
เรา
มาส่งอยู่เถียงนี้นะ ก่อนนั่นน่ะ
คืนนึงบ่เราลงนะบ่
เออคืนนึง
แล้วเราลงมาคนเดียวบ่
เขามาส่ง
อ๋อเขามาส่ง
นั่นละ
ลงทาง
ตะเพียนนั่นนะ
ค่ะ
ปัญหาตะเพียนป่วย
ป่วยแล้วไม่ได้เห็นบ่บัดนี้นะ
เราก็ได้มาหลายการหาคนมันมีเก่งถ้าหมาได้มามัน
อ๋อ
จมูกไวคือจะเพลินนี่ได้มันเห็นคนมันไป
อัน แม้นคุณลุงเอ้ยหมามันจะหาซอกแรกกว่าเฮา
เฮา ยากผมยางจนเปิดผมไม้ยังอย่าหาเดียวเนาะ
มีสายตาก็มีไว้เฮาหมานะมันจะแล่นไปได้เพราะทีมเนาะพวกมันก็ไปได้หั้นนะ
มามันได้ขึ้นปุ๊บนี่
คนละ
แล้วก็มันได้กลิ่นพร้อม
คนนอนแล้วก็เฮามีเห็นได้
ค่ะ
มามันได้ขึ้นได้
แม้น
มามันต้องได้ขึ้นยัง
โอ้ยแสดงว่าลุงได้มาหลายนั้นเราป่วยแล้วล่ะหึ่นไม่ได้เนาะ
ไม่ได้แล้วเราไปอยู่ เราอยู่เฮือนบ่
เราเฮาอยู่ในบ้านแล้ว
ค่ะ
เอาไปบ้านเลยอยู่บ้านป้าไม้ต้องไป
คันแม่น
เราก็ได้นั่นแล้ว
คันแม่นได้เจ้าของที่ได้มาเป็นนักล่าเนาะพาไปมันถึงจะ
มาไปเนาะ หมานี่ไปน้ำข้นได้
คะ
หมานี่ไปน้ำเฮาตัวทีบได้
ไปบ่
มันมีไปหมา
มันมีไปต้องเจ้าของหมาไหม
สัตว์ เจ้าของหมาป่วยเดี๋ยวนี้
ค่ะนั่นแหละต้องเจ้าของหมาพาไปมันถึงจะไปเนาะคนอื่นมันไม่ไปนำเด้อ
เฮานี่ไปน้ำไร
ค่ะแม่น
จัก ก็โค่นยังวะเก่งได้ เนาะ อันนี้คือ
อันนี้เสียท้อแต่
เพื่อจะดูตะเปลี่ยนไปหาตะเปลี่ยน ดูตะเปลี่ยนผ้าไปเอาผ้ามา
เราว่าอยู่ได้สาวนี้ลูกสาวตะเป็นแล้วเราว่าพอค่อยมีสำบายเลยได้พาไปอุบลอยู่สนี
เดี๋ยวนี้แหละต้องหาว่าผู้นั้นเอาผู้นั้นไปแล้วย้างน้ำเหล้าจะคนสองคน
แล้วนั่งผู้หญิงแล้วเราไปจักเราไปทางไหน
ตะเปลี่ยนเราเพื่อพาหมาเราไปได้ผู้นั้นเราพาไป เนี่ยเราเห็นไหม
โอ้ยเรามาหาว่า
โอ้ยกินน้ำแล้วนะคะ
เฮาขี่รถให้ไปปล่อยพูดเลย
เหนื่อย นอนกินน้ำเลย
ไปไม่ได้ห้วยมันหก
เอา ฟังพอเลิกไปแล้วไม่กินแล้วแม่น้ำน่ะ เดินไปเดินมาแถวป่ายางก็เหนื่อยแล้วค่ะ ขึ้นเขาไม่ไหวเนาะอันนี้ กินน้ำล่ะ เมย เดี๋ยวไปฟังค่ะว่าเขาจะ ทางไหนเนาะ
เบี่ยงไปทางซ้าย
ซ้าย
ซ้ายไปทางนี้ ทางรถเราหันหน้าไปบ่ ในรถเรา
เฮาต้องเลาะไปนี่เฮานี่แล้วล่ะไปไทยเห็นนะ
ไป
ไปสั่น
เฮานี่ละไปไทยเห็นนะ
เราเห็นแน่นอนอยู่แล้วว่า
ไปตามทางที่เราบอกน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเย่พลาดเด้อ
อ๋อเรา
โอ้ยังมีหอดหม่องจะเฝ้าเว้า ย่างตรงขึ้นไปเลยบ่จ้า ย่างเบี่ยง จ้า จ้าจ้าเดี๋ยวมาหนูยังสิอันนั้นจังสิแต่ง ให้แต่งหันน่ะ อู้
ดับบ่
เว้าเดี๋ยวรู้อยู่
เราเป็นได้นี่ละ
น่ะเฮาก็หาระยะ2 กิโลมาแถวนี้แล้วนี่
เดี๋ยวให้เขาเอาเครื่องมาหอดก่อน เข้าไปหอดวัดเรา
นะคะ ระหว่างรอเครื่องค่ะ เดี๋ยวจะตามหาอีกรอบนะคะ ตุ้มตามไปอีกรอบไหม
อ๋อยังครับยังก่อนเพราะช่วงนี้ปวดแข้งปวดขา
ปวดแข้งปวดขาหมอหนุ่มไปต่อไหม
เอาเลยแม่ไปก่อนเลย
อ้าวเขาบอกว่าไม่ต้องไกลทีนี้นะ2 กิโลลงมาหาเรา
ผม3 วันไม่ได้นอน
ตาจะไม่ไปไกล ฮะ
5 โล
2 กิโล2 กิโล ก็คนละเจ้านี่เจ้าเมื่อกี้นี้
ไป
จ้า
มันหลายหมอ
หมอเมื่อกี้นี้บอกว่าจะเบี่ยงมาทางซ้ายประมาณ2 กิโลลงมา หมอหนุ่มไม่ไหวแล้วหมอหนุ่ม
หมอหนุ่มคิดว่ากี่กิโล
ลงมาอยู่แล้วลงบ่ฮอด
จ้า
ลง
อ้าวกลุ่มนี้มีหึ่นบ่ ฮะ เดี๋ยวรอไปพร้อมกับเขานี่ เขาบอกว่าไม่ต้องไปไกล2 กิโลตาอยู่แถวนี้ เดี๋ยวรอนี่กลุ่มที่เขากำลังติดต่ออยู่นะ เขาบอกว่า2 กิโลตาอยู่ฝั่งซ้ายมือ ซ้ายก็ฝั่งนี้แหละ กลับลงมาแล้วสองท่านสองนาย เป็นนั่นเหรอคะ อ๋อ ยังไม่มาฮอดอยู่ค่ะ กำลังมาอยู่ น่ะ เพิ่นกำลังทาอยู่ว่ายังมีท่านได้มาฮอดอยู่ของไหว้นะคะ นี่นะคะ ก็ลงมาแล้ว ลงมาเอาของเซ่นไหว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเจ้าที่เขาจะเปิดทางให้นะคะ แล้วก็จะปล่อยตากลับมาเนาะ
อยู่ไสแม่กำลัง
ใช้ได้อยู่ถ่ายคลิปนะ
ยอดเท่าข่าวนะแม่เขาลืมนะมาเขาฟ้าวกัน ยังมียอด
เจ้าไปเพื่อจ้า
ฮะ
ไปเพื่อมาหาตานี่บ่
โยมาหาขายลอตเตอรี่
เอ้า ก็เลยว่ามาหาตา
ลอตเตอรี่ก็ไม่ได้ ได้ โทษมาเมื่อเอานี่ก็โทรมาแล้วว่าละมาผัดมาเบิ่งลาดลาดซะก่อนยังเขาหาย
ก็เลยว่ามาหาตา มาหาขายลอตเตอรี่เนาะ
ถ้าเห็นก็อายุลาวก็ซื้อแซ่ๆ แล้วลาวหัวโศกหมด ถ้าเบิ่งเด้อนี่
อายุเท่าไหร่
80
80 บ่แล้วนะ
2484 วันอันปีเกิดเรานะ 80 ปีพอดี
80 ปีพอดีเนาะ
8 80 81
อ๋อ ค่ะแม่ผู้ใหญ่ขึ้นไปทางนี้เนาะ ค่ะแม่ผู้ใหญ่เนาะ
นี่ขึ้นไปมองเขาว่าอันเขาไปหากินแล้วเขาว่าได้ขึ้น
ว่าอย่าดอก
ได้ขึ้นคนละละ
ค่อยมีไปละ ค่อยเมยละ ไปรอบ
กะเด็กเขาก็ไม่เยอะไปว่าได้ขึ้น
ไปรอบนึงแล้ว รอบสองแล้วขึ้นไปได้ครึ่งภูแล้วถอยลงมามาเฮ้ย
อันนี้ 7 โล 7 หลัก ยอดอะ 7 หลักประมาณ
5 กิโลบ่
5 กิโล
อันขึ้นไปมองอันภูน่ะบ่
ขึ้นไป ป๊าด ได้ว่าเขาเห็นนี่นะ
ไกลแท้เนาะ ตั้งว่า 5 กิโล โอ้ย ย่างมีไหวแน่นอน
กระทัดจากภูเพ่งที่เมื่อเจ้าไปหากระทัดเอาปี
นั่นแหละยังว่า
เราก็ไต่ไปเต็มมองเลยได้ว่า
เนี่ย
ฮัลโหล
เขาเจ้าฮ้อง โอ้ น่ะ เขาเจ้าไปหาอะไร ไปหาน้ำเขาก่อน ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิป
อันนี้ท่าชุดนี้นี่ท่าเขา
ลง บ่ ท่าเบิ่งซุมนี้บ่
เออ
โอ้ ท่าเบิ่งกลุ่มของแม่ใหญ่กึ่งเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ